เลิกเรียนแล้วจ้าทุกคน <laughs> กำลังจะเดินไปร้านที่ชื่อว่าทูนิกเป็นร้านขายเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะทุกคน ผู้หญิงก็ต้องคู่กับเครื่องสำอางใช่ไหมคะ นี่ร้านนี้ทุกคน <laughs>
Vil du ha en sånn?
อืม ทุกคนว่าจะซื้อนี้จ้ะมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ด้วย ตอนแรกดาวใช้อันนี้นะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ พี่บอกว่าไอ้ดำคุยกับใครมาเลยโอเค
คือตกตกตกลงเพิ่งเพิ่งเมื่อกี้ซื้อไปอันหนึ่งก็เป็ดร้อยกว่าแล้วอ่ะ
อ่ะ นี่พี่ถ้าหนูซื้อสามอันเนี้ยเป็นพันสองพันเลยเนี่ยตัวซิมกันนะหนูคิดดูก่อน
รู้สึกว่าตัวตัวตัวซีดเลย เออใช่
แต่ของมันต้องมีแต่มันก็ใช้ได้นานนะพี่เนาะหนูเนี่ย อันเนี้ยหนูซื้อไปนะพี่หนูซื้อไปตั้งแต่สี่เดือนที่แล้วอะแกเพิ่งหมดเนี่ยเข้าสี่เดือนหนูก็เลยจะมาซื้อ
สงสงสัยต้องซื้อตามเขาแล้วแหละรู้สึกร้อยกว่า
อืม
มันร้อยกว่าร้อยกว่า
เอียนเพราะเอียนลิปลิปสติกโอเคลิปสติกลิปสติกทั้งหมดนี้เกือบสามพันติ๊กตอกติ๊กตอกเอาดีไหมนะ
แม่บอกว่าเรื่องนี้คุยกันแล้ว
อืมซื้อเสร็จแล้วจ้า ตัวเบาเลยจ้า ตัวเบาจ้ากำลังเดินไปทำงานทุกคน นี่นะ ร้านเอเชียกำลังทำข้างๆกันอ่ะแม่เป็ดเดินตามลูกกันถึงแล้วจ้า ทำงานก่อนนะจ้าอะไรจ้าถึงแล้วทำงานจ้าวันนี้มาทำงานจ้า ใส่เสื้อสีแดง พี่เขาใส่สีดำจ้า ผิดสี ซูชิจ้า พร้อมขายจ้า ซูชิจ้า ซูชิจ้า ปลาส้มปลาส้ม นี่ทุกคน อยู่เมืองนอกก็ได้กินแกงปลาช่อนนะจ๊ะ นี่จ้า น้องแกงไม่ให้ เห็นไหมเอ่ย หั่นพริกหวานทุกคน ไม่มีขาตั้งกล้องก็นะจ๊ะ วันนี้ฝนตก ฝนรินมากเลย อากาศเปลี่ยนแปลงตลอดทุกคน ตอนเช้านี่แดดเปรี้ยงจ้า ตกเย็นมาลม ฝน ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เดือนหน้าอาจจะหิมะตกนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วตกเดือนตุลามั้ง <laughs> ตกประมาณปลาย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 เอ่อตุลาถ้าเราจะไม่ผิดนะ อืมพริกหวานหั่นสามสีทุกคน สีเขียว สีเหลืองเราหั่นไปแล้ว แล้วก็สีแดง อืม อันนั้นดูเน่าเอาทิ้งไป